สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ครับวันนี้ก็มาดูเป็นสูตร การคำนวณนะครับ3ตัว บนตรงนะครับ4ชุดตรงๆนะครับแล้วก็2ตัวบนตรง4ชุด ตรงนะครับเป็นข้อมูลชุดวัดดวงนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ 2564 นะครับข้อมูลเป็นเพียงแนวทางนะครับการคำนวณของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้น ก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกๆข้อมูลจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเอามาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับ สูตรที่ 1 เป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลักหมื่น1ครั้ง หลักร้อยบน1ครั้ง หลักหน่วยล่าง1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งจากนั้นบวกด้วย7คงที่นะครับ ไม่มีตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับก็บวกได้เลยนะครับ บวกหลักร้อยกันนะครับ1บวก0เท่ากับ1 1บวก7เท่ากับ8 8บวก6ได้เท่ากับ14 14บวก4ได้18 18บวก7ได้เท่ากับ25 25บวก7คงที่นะครับได้เท่ากับ32นะครับได้ตัวแรกนะครับเป็นหลักร้อยเลข2ต่อมานะครับหลัก10ใช้นะครับหลักร้อยบน2ครั้งนะครับหลัก10บน5ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งจากนั้นบวกด้วย6คงที่นะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับ7บวก7ได้เท่ากับ14นะครับให้ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข4นะครับ เหมือนกันนะครับก็ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยนะครับ5 8 5 40นะครับได้0ก็ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0จากนั้นบวกกันนะครับหลัก10 4บวก0เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก3ได้11 11บวก7ได้18นะครับ18บวก2ได้20 20บวก6ได้เท่ากับ26นะครับจากนั้นบวกด้วย1คงที่ได้7นะครับก็จะได้หลัก10 6กับ7ส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับใช้หลักพันนะครับ4ครั้งหลัก10บน1ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วย เลขท้ายครั้งที่2 4ครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วย2คงที่ บวกหลักหน่วยกันเลยนะครับตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับก็บวกแล้วก็ทำตามที่ผมทำไว้นะครับก็คือให้เอาผลเฉพาะหลักหน่วยนะครับจากนั้นก็บวกกันนะครับตัวเลขก็จะได้ไม่มากเลยนะครับ 0บวก8เท่ากับ8นะครับ8บวก0เท่ากับ8 8บวก3ได้11 11บวก2ได้13 13บวก6ได้19 19บวก2ได้เท่ากับ21นะครับจากนั้นบวก1คงที่เช่นกันนะครับได้2นะ จับชุดกันได้นะครับ4ชุดนะครับ3ตัวบน261นะครับ261 262นะครับแล้วก็271 272นะครับเป็น4ชุด3ตัวบนนะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก272นะครับ2ตัวบน72นะครับ หลัก10เข้าเลข7หลักหน่วยเข้าเลข2นะครับ3ตัวบน272ครับมาดูงวดที่2กันต่อ งวดที่2นะครับหลักร้อย5บวก0เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก8ได้15นะครับ15บวก4ได้19 19บวก9ได้28 28บวก7ได้เท่ากับ35นะครับได้หลักร้อยเป็นเลข5ต่อมาหลัก10นะครับ4บวก5เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก8ได้17 17บวก9ได้26 26บวก4ได้30 30บวก6ได้เท่ากับ36นะครับได้หลัก10ตัวแรกเป็นเลข6จากนั้นบวก1คงที่นะครับได้7ทีนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ4บวก7ได้11 11บวก0ได้11 11บวก8ได้19 19บวก1ได้20 20บวก6ได้26 26บวก2ได้เท่ากับ28นะครับได้ตัวแรกเป็นเลข8จากนั้นบวก1คงที่ได้9นะครับ จับชุด3ตัวบนตรงนะครับชุดแรก5 6 8 5 6 9นะครับ ชุดที่2 5 7 8 5 7 9 2ตัวบนตรงนะครับ2ชุดนะสายนี้6 8 6 9นะครับสายนี้7 8แล้วก็7 9นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับงวดต่อมา5 7 9นะครับเข้าไปในชุด นี้นะครับ5 7 9 2ตัวบนก็7 9นะครับ หลักร้อยนะครับเข้าที่เลข5หลัก10เลข7นะครับหลักหน่วยเลข9 5 7 9 4ชุดนะครับ3ตัวและก็2ตัวบนอ่ะมาดูงวดต่อมากันเลยนะครับ หลักร้อยนะครับ6บวก8ได้14 14บวก5ได้19 19บวก4ได้23 23บวก2ได้25 25บวก7ได้32 32บวก7ได้เท่ากับ 19นะครับได้หลักร้อย โทษทีเป็นเลข9นะครับ ต่อมาหลัก10 0บวก5เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก6ได้15 15บวก5ได้20 20บวก7ได้27 27บวก4ได้31 31บวก6ได้เท่ากับ37นะครับบวก1คงที่ได้8หลักหน่วยนะครับ6บวก7ได้13 13บวก2ได้15 15บวก5ได้20 20บวก9ได้29นะครับ29บวก0ได้29 29บวก2ได้เท่ากับ31ได้1นะครับบวก1คงที่ได้2จับชุด3ตัวบนนะครับชุดแรก9 7 1 9 7 2 9 8 1 9 8 2นะครับ2ตัวบนนะครับ7 1 7 2 8 1 8 2มาดูรางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับงวดต่อมาออก972นะครับเข้าไปในชุด แรกนะครับ972 2ตัวบนนะครับ72หลักร้อยเข้าเลข9นะครับหลัก10เข้าเลข7แล้วก็หลักหน่วยเข้าเลข2 9 7 2 3ตัวบน972ตรงๆนะครับ2ตัวบน72ตรงๆเป็นงวดที่3นะครับ ต่อมางวดที่4นะครับหลักร้อย2บวก9ได้11 11บวก9ได้20 20บวก5ได้25 25บวก9ได้34 34บวก7ได้41 41บวก7ได้เท่ากับ48นะครับได้ตัวแรกหลักร้อยเลข8นะครับ ต่อมาเป็นหลัก10นะครับ8บวก5ได้13 13บวก2ได้15 15บวก1ได้16 16บวก3ได้19 19บวก7ได้26 26บวก4ได้30 30บวก6ได้เท่ากับ36ได้6นะครับบวก1คงที่ได้เท่ากับ7หลักหน่วย8บวก7ได้15 15บวก2ได้17 17บวก3ได้20 20บวก7ได้27 27บวก2ได้เท่ากับ29 29บวก2ได้เท่ากับ31ได้1นะครับบวก1คงที่ได้2จับชุด3ตัวบนนะครับชุดแรก8 6 1 8 6 2 8 7 1 8 7 2นะครับ2ตัวบนตรงนะครับ6 1 6 2 7 1 7 2รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับงวดต่อมาก็คือ861นะครับ8 6 1 3ตัวบนนะครับ6 1 2ตัวบนตรงนะครับหลักร้อยเลข8หลัก10เลข6หลักหน่วยเลข1นะครับ 8 6 1 ทั้ง 3 ตัวตรงนะครับเข้าไปในชุดแรกแล้วก็ 2 ตัวบนตรงนะครับชุดที่2ชุดที่1นะโทษทีนะครับ มางวดต่อมากันเลยนะครับ หลักร้อยนะครับ6บวก9ได้15 15บวก8ได้23 23บวก7ได้30 30บวก4ได้34 34บวก4ได้38 38บวก7ได้เท่ากับ45ได้หลักร้อย5นะครับ ต่อมาหลัก10 6บวก0เท่ากับ6 6บวก5ได้11 11บวก0ได้11 11บวก7ได้18 18บวก4ได้32 32บวก2ได้34 34บวก6ได้เท่ากับ40ได้0นะครับ บวก1คงที่ใน1หลักหน่วย4บวก6นะครับได้เท่ากับ10หรือมาร์ก4นะครับ1บวกกัน4ครั้งได้4นะ4บวก6ได้เท่ากับ10นะครับ10บวก0เท่ากับ10 10บวก7ได้17 17บวก6ได้23 23บวก2ได้25 25บวก2ได้เท่ากับ27นะครับบวก1คงที่ได้8จับชุด3ตัวบนตรงนะครับชุดที่1 5 0 7 5 0 8ชุดที่2นะครับ5 1 7 5 1 8 2ตัวบนตรงนะครับ0 7 0 8 1 7 1 8รางวัลเลขท้าย3ตัวบนงวดที่ผ่านมานะครับ517นะครับเข้าไปในชุดที่2 5 1 7นะครับ2ตัวบนตรง17นะครับหลักร้อยเลข5หลัก10เลข1หลักหน่วยเลข7 3ตัวบนตรงนะครับ5 1 7ตรงตรงนะครับ อ่ะ ครับก็มาถึง งวดที่เรารอคอยนะครับ16 กรกฎาคมนะครับ2564นะครับมาดูที่หลักร้อยกันเลยนะครับไม่ต้องยืดเยอะ7บวก1เท่ากับ8นะครับ8บวก5ได้13 13บวก9นะครับได้22 22บวก5ได้27 27บวก1ได้28 28บวก1ได้29 29บวก7อ่ะโทษทีนะครับ ผิดไป1ตัวนะครับขออนุญาตแก้ก่อนนะลืมลบนะครับ บวกใหม่นะครับ7บวก1เท่ากับ8นะครับ8บวก5ได้13 13บวก9ได้22 22บวก5ได้27 27บวก1ได้28นะครับ28บวก7ได้เท่ากับ35นะครับได้หลักร้อยเป็นเลข5นะครับตัวเดิมเหมือนคนที่ผ่านมานะครับ ส่วนหลัก10นะครับมาดูนะครับ0บวก5เท่ากับ5นะครับ5บวก9ได้14 14บวก0ได้14 14บวก3ได้17 17บวก1ได้18 18บวก2ได้20 20บวก6ได้เท่ากับ26นะครับบวก1คงที่ได้เท่ากับ7ทีนี้หลักหน่วยนะครับ2บวก1เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ10 10บวก6เท่ากับ16 16บวก2ได้เท่ากับ18นะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็น9ก็มาจับชุดนะครับ3ตัวบนตรงนะครับชุดแรก5 6 8นะครับ5 6 9ชุดที่2นะครับ5 7 8 5 7 9นะครับทีนี้ก็เหลือ2ตัวนะครับ4ชุดตรงๆนะครับก็เป็น6 8 6 9นะครับแล้วก็7 8 7 9เป็นนะครับข้อมูลครับก็เป็นข้อมูลนะครับชุดวัดดวงนะครับ4ชุดนะครับตรงๆนะครับ3ตัวบนตรงนะครับ4ชุด2ตัวบนตรง4ชุดนะครับขอให้เฮงขอให้แตกขอให้ปังนะครับสำหรับสูตรนี้ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่ชอบนะครับจะเลือกนำไปใช้งานนะครับควรใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการตัดสินใจนะครับด้วยตัวของท่านเองข้อมูลเป็นเพียงแนวทางการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับด้วยดีตลอดมาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ